สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือน หก ปี หกห้า เหมือนเดิมครับก่อนไปชมของวันที่ สิบสาม ก็คำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตัวเลขเป็นสูตรคิดคำนวณนะครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับ มาดูกันนะครับ วันที่ สิบ ที่เชฟหนุ่มให้ไปสรุปผล ที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่นที่สาม ห้า หก หวยลาวชุดหกตัวออก ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สี่ อ่าชุดสี่ตัวนะครับก็เป็น เก้า เก้า สาม สี่ แล้วก็สามตัวบนก็เป็น เก้า สาม สี่ สองตัวบนก็ สาม สี่ แล้วก็สองตัวล่างเป็น เก้า เก้า นะครับผม ที่เชฟหนุ่มให้ไปก็เข้า สาม สี่ ตรงๆนะครับผม สาม สี่ เข้าตรงๆครับ สาม สี่ ล่างส่วน เก้า เก้า ไม่เข้าส่วน ห้า ห้า มันออก ห้า เจ็ด เชฟหนุ่มให้ไปที่ ห้า แปด เนาะเสียน่าเสียดายเกือบเข้าสองตัวล่างของชุดหกตัว ตัวเด่นเข้าที่ สาม สาม มา ห้า มา สาม มา ห้า มา หก ไม่มานะครับผม ก็ยังดีที่เข้าตรงๆนะครับ สาม สาม สี่ ตรงๆเนาะ ชุด เก้า สาม สี่ เชฟหนุ่ม เชฟหนุ่มกลัวมันจะ ห้า สาม สาม มันจะมาออก สาม สี่ จะชุดสามตัวเนาะ ก็มาถูกทางก็เข้า สาม สี่ แต่ตัวตัวฟันไม่เข้านะครับ ก็ยังดีที่เข้านะครับผม ก็มาตามต่อของวันที่ สิบสาม กันต่อเลยครับ วันที่ สิบสาม วันนี้ เชฟหนุ่มคำนวณมาแล้วเด่นที่ วันนี้ดูไหนนี่ วันนี้อุ้ยโทษโทษโทษครับ วันนี้เด่นที่ สองนะครับผม เด่น เด่นที่สอง เจ็ด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่เก้านะครับวันนี้ วิ่งลูดงวดที่แล้วเชฟหนุ่มให้วิ่งลูดเข้าไหม เดี๋ยวขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวดูก่อนวิ่งลูดงวดที่แล้วเข้าไหม วิ่งลูดที่ห้างวดที่แล้วเข้าข้างหน้า วันนี้วิ่งลูดที่เก้านะครับชุดจับชุดสอง สองตัวเด่นละสี่ชุดนะครับก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง สี่ สองหก แล้วก็สองเก้านะครับ ส่วน เด่นเจ็ด เด่นเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่จับให้ก็สามารถจับเอาเองได้นะครับชุดตัวเด่น ส่วนเก้านะครับผมก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็เก้าแปดนะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น สองสอง เจ็ดเจ็ดแล้วก็ เก้าเก้านะครับ มาอีกไหมเก้าเก้าไม่น่าไม่แน่เนาะเพราะว่าหวยลาวชอบออกเบิ้ลไม่เบิ้ลก็หามเนาะ ก็ ชุดสามตัวให้ชุดสามตัวแล้วกัน ชุดสามตัว ตรงและโต๊ดนะครับ ชุดสามตัวก็จะเป็น สามเก้าเจ็ด หกเก้าห้า แล้วก็ เจ็ด สามเก้านะครับ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม มีเข้ามีหลุด ฟันให้ที่วันนี้ที่ สองเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็เก้าห้านะครับสามตัว ถ้าเบิ้ลวันนี้เด้อเบิ้ลจะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังก็ไม่แน่ใจเนาะลองดูครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับขอให้เข้าเฮงๆปังๆเหมือนงวดที่แล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ